สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ออฟจาก I Fit Gym วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง Pendulum Hack Squat นะครับ อันดับแรกก็ให้เราเอาเพจเหล็กมาใส่กันก่อนนะครับ ด้านหลัง อันดับต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าที่ตั้งเท้าตรงนี้นะครับ จะสามารถปรับได้เนาะดึงขึ้นมานะครับ ยกตัวนี้ออก พับเข้าไปกดตัวนี้เข้ามานะครับ สอดเข้าไป หลังจากเซตเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปนั่งด้านในนะครับ เอาหลังพิงไว้เลย เอาเท้าตั้งนะครับ ย่อเข่าลงเอาหลังพิง เชิดอกหลังตรงนะครับ เอาหัวไหล่ดันกับเบาะตรงนี้เอาไว้ หลังก้นศีรษะติดเบาะไว้ทั้งหมดนะครับ สังเกตที่ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัวสตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวเก็บหรือ finish นะครับเวลาพักอยู่นะครับ ลูกศรสีแดงจะชี้ไปทางฝั่งนี้นะครับคำว่า finish นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันพร้อมที่จะเล่นมันจะชี้ไปทางฝั่ง start นะครับเอามือจับนะครับเชิดอกหลังตรง วางเท้ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ เปิดปลายเท้าออก ออกแรงดันจะสังเกตนะครับปุ่มสีแดงเลื่อนมาทาง start แล้วนะครับหลังจากนั้นหายใจเข้าครับ เกร็งหน้าท้องเชิดอกย่อลงช้าๆถีบขึ้น หายใจออกนะครับ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องลง หายใจออกดันนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเล่นไม่ควรเหยียดจนตึงอย่างนี้นะครับ หรือเวลาย่อหลังหลุดออกจากเบาะอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างอันตรายเนาะเวลาเราโหลดน้ำหนักเยอะๆนะครับย่อลงธรรมดานะครับ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้อง ดันขึ้นหายใจออกเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะครับ วางเห็นไหมปุ่มสีแดงตรงที่ตัว finish แล้วนะครับ ย่อลงโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากทดลองใช้เครื่องหรือทดลอง train นะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะลงไลน์ add ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือว่ายน้ำก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ